มี Sex เยอะช่วยชะลอการผมร่วงจริงไหมครับ ลดน้ำหนักเร็วเกินไปเนี่ยทำให้ผมร่วงจริงไหม โควิดมีผลกระทบทำให้ผมร่วงจริงไหมครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมร่วงจริงไหมครับ
อันนี้จริง
หมอโบนัสนี่คือตัวแม่เรื่องของเส้นผมเป็นแพทย์หญิงที่ได้รับรางวัลระดับโลกเกี่ยวกับเรื่องของผมวู้ดดี้อยากรู้ว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนจะรักษาได้แต่ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าจะแบบเต็ม
ใช่
steam ก็ต้องปลูกผมใช่ไหมครับมันอาจจะมีวิธีประคองประคองไปก็ได้ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันแบบเต็มที่เลยหมอว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกไหมมันเหมือนกับหมอมองปัญหาผมยังไง
ค่ะ จริงๆปัญหาผมเนี่ยต้องยอมรับว่าโรคผมร่วงส่วนใหญ่ที่เจอก็คือเรื่องของผมบางจากพันธุกรรม
อืม
ซึ่งแน่นอนเนี่ยมันเกิดจากเจเนติกหรือว่าพันธุกรรมทำให้ไม่สามารถรักษาให้เขาหายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขหรือรักษาทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อชะลอทำให้ผมเนี่ยอยู่กับเราได้ยาวนานขึ้นทำให้เรามีผมซึ่งก็ต้องการการรักษาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไปเรื่อยๆ
อืม เท่าที่หมอเห็นเนี่ยตอนนี้คนใส่ใจกันเยอะมากขึ้นไหมเพราะว่าวู้ดดี้มองว่าในชีวิตเราเนี่ยเราต้องลงทุนสำหรับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตที่ดีแม้ว่าจะเป็นเรื่องของผมสำหรับวู้ดดี้เนี่ยอันดับหนึ่งที่วู้ดดี้จะลงทุนก่อนเลยคือเรื่องผมเพราะว่ามันจะเสริมความมั่นใจ
ใช
หมอเห็นว่าตอนนี้คนให้ความสำคัญกับความมั่นใจกับผมมากขึ้นไหม
่ คือถ้าต้องตอบว่าถ้าผู้ชายอะค่ะเรื่องของผมส่วนตัวคิดว่าเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
เมื่อเทียบกับใบหน้า
ครับ
เพราะว่าจะทำให้เราดูอ่อนเยาว์ดูอายุน้อยก็คือต้องมีผมเต็มๆเลยคนที่ศีรษะล้านหรือผมบางเนี่ยเวลาถ่ายรูปเนี่ยจะต้องดูเลยว่าอายุเกินเกินเบอร์สำหรับผู้หญิงเนี่ยก็บางทีเนี่ยเรื่องของหน้าเนี่ยมักจะมาก่อนเนาะ
อืม ครับ
ผมเนี่ยก็มาเป็นอันดับสองแต่ปัจจุบันนี้ก็เริ่มที่มีผู้หญิงสนใจที่จะรักษาเรื่องของผมเป็นอย่างมากแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ความตั้งใจของคลิปนี้นะครับวู้ดดี้อยากจะทำให้ทุกคนที่อินหรือว่ามีปัญหาเรื่องของผมเนี่ยอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับผมเนี่ยได้คำตอบเยอะที่สุดนะครับจากคุณหมอโบนัสแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมดังนั้นวู้ดดี้จะถามแบบครอบจักรวาลเลยดูคลิปนี้จบในคลิปเดียวเลยนะครับหมอครับปัญหาผมเกิดจากอะไรครับเอาแบบง่ายๆเลย
ปัญหาผมอันดับหนึ่งเลยนะคะสาเหตุของผมร่วงอันดับหนึ่งก็คือผมบางจากพันธุกรรม
ครับ
ซึ่งผมบางจากพันธุกรรมเนี่ยพันธุกรรมจะทำให้ผมเซนซิทีฟกับฮอร์โมนเพศชายเป็นสาเหตุที่สำคัญเป็นอันดับสอง
ครับ
ส่วนสาเหตุอื่นๆที่เป็นส่วนประกอบของเรื่องของผมบางจากพันธุกรรมก็คือสิ่งแวดล้อมต่างๆนั่นเองค่ะ
อืม
อาหารการกินสุขภาพโดยรวมทั่วไปโรคประจำตัวการเป็นโรคเจ็บป่วยเรื้อรังเนี่ยย่อมทำให้เกิดผมร่วงแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของความเครียดนะคะเพราะว่าเรื่องของทางจิตใจเองเนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันคนไข้ที่มีความเครียดต่อเนื่องยาวนานก็ส่งผลทำให้ผมร่วงนะคะ
เรามีวิธีการทำให้ผมหยุดร่วงได้ยังไงแบบง่ายที่สุดหมอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของโรคผมบางจากพันธุกรรมเนี่ยการรักษาที่สาเหตุในเรื่องของพันธุกรรมหรือของยีนเนี่ยจริงๆทำไม่ค่อยได้หรือทำไม่ได้ในปัจจุบันนะคะแต่เทคโนโลยีการรักษาก็คงจะมีการพัฒนาต่อๆไป
ครับ ครับ
การรักษาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วยการใช้ยาค่ะคุณวูดดี้การใช้ยาเนี่ยก็จะมียาอยู่สองกลุ่มที่เป็นยารักษาผมบางจากพันธุกรรมยาตัวแรกเนี่ยคือยาในกลุ่มของเฟเนสไลด์หรือตัวที่ยับยั้งฮอร์โมนเพศชายตัวนี้จะลดทำให้ฮอร์โมนเพศชายไม่ไปจับที่รากผมเราก็ทำให้ผมของเราเนี่ยร่วงน้อยลงนะคะแต่ตัวนี้เองเนี่ยในผู้ชายบางคนก็อาจจะเกิดผลข้างเคียงที่ไม่ต้องการได้คือสามคนในร้อยคนเนี่ยอาจจะเกิดผลข้างเคียงในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้เกิดทุกคนแต่ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้ชายเช่นกันถ้า
อืม ครับ ครับ อืม ใช่หลายคนก็เลยหน่อยไม่กล้ากินฟินาสเตอไรด์
ใช่ ถ้าเกิดเขาก็ไม่ไม่น่าจะชอบไม่น่าจะพอใจค่ะ
อ่า
สองก็คือยาในกลุ่มของเมนอกซิดิลค่ะยารูปแบบนี้ก็จะเป็นยาในรูปแบบของการทาหยอดผมนะคะซึ่งก็จะเป็นยาที่ขยายหลอดเลือดเล็กๆไปเลี้ยงผม
อืม ครับ
ซึ่งตัวนี้เองโดยมากเนี่ยไม่ค่อยมีผลข้างเคียงแต่ว่าก็ต้องใช้ยาวๆต่อเนื่องกันไปคือจะเลือก
เพราะบางคนจะกลัวเรื่องของยาและผลข้างเคียงแต่ถ้าเกิดว่าเราออกมาจากโลกนั้นมันมีทางออกแบบอื่นอีกไหมครับ
ใช่ ใช่ จริงๆก็จะมีการทางออกการรักษาเสริมอีกหลายอย่าง เช่นที่คุณหมอทำวิจัยคือการใช้แสงเลเซอร์
อืม
นะคะ การฉีดพลาสมาที่ประกอบไปด้วยเกล็ดเลือดเข้มข้นที่เรียกว่า พี อาร์ พี
ครับ
นะคะ ซึ่งปัจจุบันก็ถือว่าเป็นการรักษาเสริมหรือเป็น alternative treatment ในกรณีที่คนไข้ไม่อยากใช้ยา แต่ในกรณีนั้นก็ต้องมาพบแพทย์นะคะเพราะว่าเป็นหัตถการที่จะต้องทำโดยแพทย์ค่ะ
ครับ อืม
ส่วนสุดท้ายถ้าเป็นกรณีที่เป็นมากๆ ก็คงต้อง end up ด้วยการปลูกผมนะคะ
อืม ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการปลูกไม่ต้องการกินยาเรามี option อื่นๆอะไรอีกบ้างที่แบบง่ายที่สุดเลยถ้าเกิดว่าคนมีปัญหาผมร่วง
โดยโดยมากเลยเนี่ยสิ่งที่คุณหมอแนะนำในคนไข้เกือบทุกคนไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงตั้งแต่น้อยปานกลางถึงมากก็คือการรับประทานวิตามินเขาเป็นพื้นฐานของของการทำงานของเซลล์สร้างรากผมวิตามินเองเนี่ยเขาไม่ใช่ยามันไม่ได้ออกฤทธิ์เป็นเหมือนยา
ครับ
แต่เขาเป็นตัวที่เสริมทำให้เซลล์ของเส้นผมหรือเซลล์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นผมเขาทำงานได้ดียกตัวอย่างเช่นธาตุเหล็กนะคะธาตุเหล็กเนี่ยเป็นส่วนประกอบหรือเป็น cofactor ในการทำงานของเอนไซม์ในเส้นผมที่ผมของเรามีการสร้างหรือผลิตเส้นผมทุกวันทุกวันต้องอาศัยธาตุเหล็ก
อืม
มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าส่วนประกอบ
ครับ
อย่างเช่นเราจะทำอาหารเราก็ต้องมีเครื่องเครื่องปรุงมันเป็นตัวเครื่องปรุงที่ทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นจะว่าสิ่งจำเป็นก็จำเป็นนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเซลล์ต่างๆก็ทำงานได้ไม่ดีวิตามินในกลุ่มของสังกะสีนะคะในกลุ่มของวิตามินดีในกลุ่มของธาตุเหล็กในกลุ่มของไบโอตินรวมไปถึงวิตามิน
อืม
บี ในหลายๆชนิดเนี่ยเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำงานของเซลล์สร้างรากผมทั้งนั้นเลยค่ะ
บางทีเราเห็นว่าเรากินแค่ไบโอตินอย่างเดียว
ใช่
หรือว่าซิงค์อย่างเดียวมันมันไม่ ไม่น่าจะพอใช่ไหมหมอ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ใช้แค่ไบโอตินกับซิงค์
อื
อืมจริงๆในการทำงานของเซลล์สร้างรากผมหรือการทำงานของผมเนี่ยมันประกอบไปด้วยเซลล์หลายชนิดที่ทำงานด้วยกัน
ม ครับ
นะคะซึ่งอย่างของวิตามิน E บางคนบอกว่าวิตามิน E จะเกี่ยวข้องกับผมโดยตรงไหมวิตามิน E เป็น antioxidant ค่ะคุณวูดดี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ย antioxidant หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเกี่ยวข้องกับผมโดยตรงเหมือนกันเพราะว่าเซลล์ผมของเราเนี่ยที่มันหยุดสร้างไปก็เพราะว่ามันมีอนุมูลอิสระเยอะเซลล์สร้างเม็ดสีหรือผมที่เรางอกขึ้นมาก็เพราะว่าอนุมูลอิสระมันเยอะมันกลับมาทำลายเซลล์ของเราเอง
อืม
เพราะฉะนั้นสารต้านอนุมูลอิสระแน่นอนคือชะลอความไวชะลอความเสื่อมของเส้นผมรวมทั้งชะลอผมหงอก
อืม ตอนนี้จะเป็นคำถามที่คนสงสัยกันเยอะมากในทั่วจักรวาลเลยเนี่ยเราได้รวบรวมมาแล้วจะเป็นช่วงถามเร็วตอบเร็วเลยนะครับคุณหมอทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของผมและมั่นใจว่าหมอสามารถตอบได้แน่นอนเลยนะครับ
ค่ะ
กินของทอดของมันทำให้ผมร่วงจริงไหมครับ
อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องของทอดของมันเนี่ยน่าจะทำให้อ้วนคอเลสเตอรอลสูงเป็นเบาหวานความดันสูง
เออ เออ
มากกว่าที่จะทำให้ผมร่วงนะคะ
ครับอดนอนกลางคืนทำให้ผมร่วงจริงไหมครับ
อันนี้จริงเลย
เพราะว่า
เพราะว่าเซลล์สร้างรากผมของเราเนี่ยจริงๆเขาทำงานกลางคืนมากกว่ากลางวันนะคะคุณวูดดี้
อืม
การทำงานของเมลาโทนินมันจะเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผมเขาทำงานในเวลากลางคืนมากกว่ากลางวัน
ครับ
เหมือนร่างกายของเราอ่ะเขาซ่อมแซมในเวลากลางคืนเซลล์ต่างๆทำงานได้ในเวลากลางคืนมากกว่ากลางวันเพราะฉะนั้นเราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อยู่ในเวลาที่ถูกต้องบางคนบอกว่าฉันนอนเที่ยงคืนถึงแปดโมงเช้าฉันก็เพียงพอเหมือนกันแปดชั่วโมงแต่ว่ามันไม่ใช่ระยะเวลาที่ร่างกายเราซ่อมแซม
อืม อืม
ร่างกายเราซ่อมแซมอยู่ในช่วงสี่ทุ่มถึงตีสอง
อืม
ต้องการการหลับสนิทในช่วงนั้น
ครับเอาละครับต่อมาลดน้ำหนักเร็วเกินไปเนี่ยทำให้ผมร่วงจริงไหม
อันนี้จริงแท้แน่นอนเลยก็คือการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วที่ไม่ถูกต้องทางเรื่องของการคุมอาหารแล้วก็อดอาหารหรือทานอาหารที่ไม่ถูกสัดส่วนการลดน้ำหนักเร็วๆเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะโรคผมร่วงที่เรียกว่า
อืม
telogen effluvium ค่ะก็คือภาวะผมร่วงฉับพลัน
โควิดมีผลกระทบทำให้ผมร่วงจริงไหมครับ
โอ้อันนี้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาคุณหมอตรวจคนไข้เยอะมาก
ครับเพราะอะไรมันเกี่ยวข้องยังไง
ก็เหมือนกันค่ะคือผมร่วงนี่ก็เป็นกลุ่มหนึ่งในกลุ่มของโรค telogen effluvium เหมือนกันก็คือผมร่วงตามหลังการเจ็บป่วยหรือมีไข้สูง
อืม
ไม่ใช่เฉพาะไข้โควิดนะคะไข้เลือดออกเนี่ยเจอได้บ่อยมากๆที่จะก่อให้เกิดภาวะผมร่วงตามมา
ครับ อ่า ครับดึงผมบ่อยทำให้ผมบางผมร่วงจริงไหมครับ
อันนี้ก็จริงเช่นกันค่ะคนไข้ที่เป็นโรคดึงผมหรือว่าเขามีชื่อทางการแพทย์ว่า
จริง
trichotillomania เนี่ยคือเขาจะดึงผมแก้เครียดของดี
อืม
คือเวลาเขาเครียดเขาหาทางระบายไม่ถูก
เออ ใช่ใช่ก็เลยดึง
ไม่รู้จะทำยังไงก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ดึงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นการระบายออกทางความเครียดที่ไม่ถูกต้องแนะนำว่าไม่ควรดึงผมเพราะว่าอาจจะทำให้ผมบริเวณนั้นเนี่ยมีอาการบางแล้วก็ไม่ขึ้นกลับมาอีกเลยค่ะ
ครับ อ่า ครับ อืมใครที่ดึงต้องฟังให้ดีเลยนะครับต้องยับยั้งห้ามใจไว้
ยับยั้งหรือแก้ไขความเครียดด้วยวิธีอื่นค่ะ
นะฮะ นะครับผมร่วงจากกรรมพันธุ์รักษาไม่หาย จริงไหมครับ
อันนี้ก็จริงเช่นกัน เพราะว่าจริงๆอ่ะเป็นความผิดปกติที่ยีน
อืม
ซึ่งยีนอันนี้มันเกี่ยวข้องกับหลายยีนด้วย โดยแต่ถ้า
ครับ
specific จริงๆเนี่ยเขาอยู่บนยีนที่เรียกว่า androgen receptor genes คือเป็นยีนที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศชายที่เรียกว่า androgen receptor ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเรายังไม่สามารถทำ gene therapy หรือไปแก้ไขที่ตัวต้นตอได้ เพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยถือว่าไม่หายขาด
อนาคตหมอคิดว่าจะมีนวัตกรรมที่สามารถแก้เรื่องนี้ได้ไหม
จริงๆเรื่องของ gene therapy ในเรื่องของโรคผมบางจากพันธุกรรมต้องบอกว่ายาก เพราะว่าไม่ได้เกิดจากยีนยีนเดียวแล้วเราไปแก้ที่ยีนยีนนั้น จริงๆเกิดจากยีนหลายยีนปนกัน
อืม
เราจะไปตามแก้ทุกยีนเนี่ยเอาจริงๆมันมันยังเป็นเทคโนโลยีที่ยาก ในปัจจุบันการรักษาโรค
อืม
gene therapy ทำได้ในโรคทาลัสซีเมียบางชนิดที่เกิดจากยีนเพียงยีนเดียว
ครับสระผมต้องก้มหัวแล้วผมไม่ร่วงจริงไหมครับ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาไปเอามาจากไหนแต่ว่าไม่จริงนะคะ <laughs> คือต่อให้คุณจะสระท่านอนหงายเหมือนไปสระที่ร้านทำผม
อ่า
ต่อให้คุณจะตีลังกาสระคือถ้ามันจะร่วงมันก็ร่วง
เออเออ
คือถ้ามันจะร่วงจากตัวโรคมันก็ร่วง
ครับ
ค่ะ
ดึงผมงอกปุ๊บมันก็จะร่วงตามไปหมดเลยทั้งหัวจริงไหมครับ
ไม่จริงค่ะไม่จริงแต่ว่าผมหงอกก็ไม่ควรดึงนะคะคุณวูดดี้เพราะว่า
อืม เหรอเพราะว่า
คุณดึงขึ้นมาขึ้นมาใหม่ก็หงอกเหมือนเดิม
เออ
คือเราจะดึงไปถึงเมื่อไหร่ <laughs> หรือถึงจุดจุดหนึ่งผมเราก็หงอกเกือบทั้งหัวเป็นไปตามวัยซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยแนะนำว่ายังไงก็ตามปัจจุบันเนี่ยการรักษาผมหงอกเนี่ยยังคงทำไม่ได้เพราะว่าเป็นการที่เป็นความเสื่อมตามวัย
อืม ครับ ครับ
แต่เราป้องกันได้โดยการโดยการดูแลสุขภาพนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็ทานวิตามินเสริมในกลุ่มของ
ป้องกันได้
antioxidant ชะลอการเกิดผมหงอกได้แต่ยังไงก็ตามถ้าหงอกแล้วเราก็อาจจะต้องย้อมผม
อ่า
นะปิดบังกันไปก่อน
ครับ
ค่ะ
ไบโอตินซิงค์เพียงพอต่อการรักษาผมร่วงจริงไหมครับ
จริงๆไม่พอเนาะสองอย่างจริงๆเรื่องของผมเนี่ยเกี่ยวข้องกับวิตามินหลายตัวมากๆเลยนะคะถ้าเรารับประทานให้ครบถ้วนให้ครบทั้งวงจรเนี่ยจริงๆจะดีกว่า
อืม อืม ครับ ครับ
นอกจากซิงค์ไบโอตินแล้วนะคะวิตามินดีธาตุเหล็กวิตามิน บี เจ็ด บี หนึ่งถึงสิบสอง รวมทั้งสารสกัดในกลุ่มของ antioxidant horsetail soy กลุ่มนี้ย่อมทำให้ผมรวมกันแล้วดูดีขึ้น
ครับถ้าไม่อยากให้ผมหงอกขึ้นเร็วต้องกินวิตามินช่วยจริงไหมครับ
อันนี้จริงจริงพอที่จะป้องกันได้ปัจจุบันก็มีงานวิจัยที่บอกว่าวิตามินในกลุ่มของ antioxidant เนี่ยสามารถชะลอการเกิดผมหงอกได้แต่ชะลอนะคะถ้าขาวไปแล้วควรจะกลับมาดำเนี่ยเอาจริงๆต้องบอกว่ามันยากเพราะว่าเซลล์สร้างเม็ดสีเนี่ยมันได้ตายหรือจากลาเราไปแล้วค่ะ
อืม ครับ อันนี้น่าสนใจมากมีคนถามว่ามี Sex เยอะช่วยชะลอการผมร่วงจริงไหมครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่อาจจะคลายความเครียดนะคล้ายๆว่าเครียดน้อยลง
เออ
รีแลกซ์ขึ้น
เออ
ความเครียดต่างๆถูกลืมไป
เออ
ชั่วขณะนะคะก็จะทำให้
นะครับ
มีความสุขมากขึ้น
เออ
ผมร่วงน้อยลง
อ่านะครับสายปาร์ตี้สายดื่มเนี่ยมีความเสี่ยงผมร่วงมากกว่าคนปกติจริงไหมครับ
ถ้าเราดื่มทุกวันไม่ทานข้าวทานปลาไม่ทานอาหารที่ครบห้าหมู่ก็อาจจะทำให้ขาดสารอาหารแล้วผมร่วงได้นะคะเพราะฉะนั้นดื่มแอลกอฮอล์ก็ดื่มกับทานกับแกล้มนิดนึง
อืม อ่า ครับ
ทานโปรตีนนิดนึงทานอาหารที่มีประโยชน์ร่วมด้วยอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าค่ะ
ครับ ถ้าไม่หวีผมผมก็จะไม่ร่วงจริงไหมครับ
อันนี้ก็ไม่น่าจะจริงเพราะว่าถ้าเราเป็นโรคผมร่วงจากพันธุกรรมหรือโรคผมร่วงต่างๆต่อให้เราจะหวีหรือมันไม่หวีบางทีมันก็ร่วงออกมาค่ะบางคนผมร่วงเนี่ยไม่ต้องหวีนะคะ
ครับ อืม ครับ
เดินเดินอยู่ก็ก็คือหลุดก็ร่วงออกมาได้เพราะฉะนั้นจริงๆการหวีผมหรือไม่หวีผมเนี่ยคือไม่เกี่ยวกับเรื่องของผมร่วงโดยตรงค่ะ
ครับ ครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมร่วงจริงไหมครับ
อันนี้ก็เป็นจริงเลยค่ะ เพราะปัจจุบันเนี่ยเขามีงานวิจัยออกมาแล้วว่าตัว พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยจะทำให้มีออกซิแดนต์หรือสารอนุมูลอิสระที่เส้นผมมากขึ้น
อืม
ทำให้เกิดการที่ผมเนี่ยเสื่อม
ครับ
หรือเสื่อมตามวัยได้ง่ายขึ้น คือนอกจากจะร่วงจะบางลงแล้วก็อาจจะเกิดผมหงอกก่อนวัยด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเรากลับบ้านไปอะค่ะเราก็ควรจะสระผมบ้าง ถ้าเราออกไปเจอฝุ่นเจอ พี เอ็ม เยอะๆนะคะ ก็ต้องกลับไปสระผมเพื่อจะเอา พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ติดอยู่ตามหนังศีรษะหรือเส้นผมเนี่ยหลุดออกไปค่ะ
ต่อผมทำให้ผมร่วงจริงไหมครับหมอ
อันนี้จริงเจอบ่อยมาก
เหรอ
คือคนไข้ที่ไปต่อผมเนื่องจากผมน้อยเขาก็จะต่อตรงโคน
ครับ
ก็จะทำให้เกิดอาการผมร่วงที่เรียกว่า traction alopecia ก็คือผมร่วงจากการที่มันถูกดึงอยู่เป็นระยะเวลานาน
ครับ ครับ
อันนี้คุณหมออยากจะเตือนไว้เลยเพราะว่าเจอบ่อยมาก แล้วคราวนี้คนที่ต่อผมมักจะต่อผมทางด้านหลัง
ครับ
ท้ายสุดจะปลูกผมก็ปลูกไม่ได้เพราะว่าผมทางด้านหลังเนี่ย ไม่พอจะปลูกแล้วถูกดึงไป
ครับอยากจะบอกว่าตั้งแต่เจอกับหมอโบนัสมานะครับชีวิตวู้ดดี้เปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ได้สนใจเรื่องผมแต่มีปัญหาผมเป็นเรื่องหนึ่งหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ไม่กล้าก้มกราบไหว้ในรายการเพราะว่าตรงกลางกระหม่อมเราจะมีขวัญที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับไปรักษาหมอก็ไม่รักษาแบบยั่งยืนปลูกผมแล้วไม่ได้กินวิตามินผมก็ร่วงต่อไปจนกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้เจอกับหมอโบนัสหมอก็แนะนำได้อย่างดีมากหมอแนะนำว่าอะไรครับหมอจำได้ไหมครับ
<laughs> ก็คือต้องดูแลต่อเนื่องแล้วก็รับประทานวิตามินซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญเลยในการรักษาของเส้นผม
ครับ อืม ซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่อยากจะบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของชีวิตพวกเราเพราะว่าตั้งแต่ทำบีไวต้าวิตามินผมขึ้นมาเนี่ยนะครับเราได้รับ feedback จากผู้ใช้เยอะมากว่าโอ้โหปัญหาที่เคยมีนั้นหายไปเลยนะครับอยากจะถามหมอว่าความพิเศษในวันนั้นที่เราคุยกันนะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราเอาส่วนประกอบสำคัญสูงถึงยี่สิบสองชนิดมาใส่ในเม็ดเดียว
ใช่
ซึ่งถามว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมหมอ
ใช่ค่ะก็คือโดยมากเนี่ยจะเห็นว่าวิตามินในเรื่องของผมผิวและเล็บต่างๆเนี่ยจะใส่วิตามินอยู่ไม่กี่ชนิดเขาอาจจะเลือกใส่เฉพาะตัวสำคัญแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราทานทุกตัวที่พบว่าขาดมากที่สุดเนี่ยย่อมมีความสำคัญกว่าในวิตามิน Bevita เนี่ยนะคะคุณหมอเลือกดูจากงานวิจัยว่างานวิจัยพบว่าคนผมบางผมร่วงเนี่ยขาดวิตามินตัวไหน
อืม
และเอาวิตามินทุกตัวเนี่ย มาใส่อยู่ในสูตรนี้ ซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ครบวงจรที่สุดสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของผมบาง
อืม
ผมร่วงในระยะเริ่มต้น หรือต่อให้เราไม่ร่วง แต่เราต้องการที่จะดูแลผม ไม่ให้ผมของเราเนี่ยแก่มากไปตามวัย คืออยากให้ผมของเราอยู่กับเราจนแก่เนี่ย
เออ
เราก็รับประทานได้ค่ะคุณวูดดี้
เออ
ไม่จำเป็นต้องเริ่มผมร่วง คนปกติก็ทานได้ค่ะ
นอกจากพวกไบโอติน zinc นะครับ horsetail ต่างๆที่เราอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วหมอบอกหน่อยสิว่าเรามีพระเอกตัวไหนอีกบ้างในบีไวต้าที่มันที่มันอาจจะไม่ได้หาง่ายๆอะครับ
คือในอันแรกเนี่ยคือในนั้นจะมีธาตุเหล็ก
ครับ
บางคนเนี่ยมองข้ามธาตุเหล็กไป ธาตุเหล็กเนี่ยอย่างที่บอกเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยในการทำงานของเซลล์สร้างรากผมที่อยู่บริเวณรากเลยค่ะ เขาเรียกว่า matrix cell ตัวนี้อาศัยธาตุเหล็กในการทำงานทุกๆวันในการสร้างผมทุกๆวัน
ครับ
สองคือวิตามินดีค่ะ วิตามินดีเนี่ยเกี่ยวข้องกับวงจรชีวิตของผมค่ะทำให้ผมของเราหนึ่งชีวิตเนี่ยอยู่กับเรายาวนานขึ้น
อืม ครับ
แทนที่จะ หก เดือนปีหนึ่งร่วงไป สอง ปี สาม ปี ห้า ปี เพราะฉะนั้นเราก็จะมีผมอยู่กับเราจนกระทั่งเราแก่ถูกไหมคะ สาม ก็คือในส่วนของ antioxidant ในส่วนของ astaxanthin แล้วก็วิตามิน อี จริงๆ antioxidant เนี่ยปัจจุบันเนี่ยจัดว่ามีความสำคัญมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกคืออนุมูลอิสระเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เซลล์สร้างรากผมของเราเกิดการตายก่อนก่อนวัยอันควรเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้สารต้านอนุมูลอิสระที่มีความมากเพียงพอแล้วก็แรงเพียงพอหรือดีที่ที่สุดเนี่ยก็คือจะทำให้ชะลอในส่วนนั้นได้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะสาร astaxanthin เนี่ยจะจัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ strong ที่สุดเลยค่ะ
แล้วครับ
strong กว่าวิตามินซี strong กว่าวิตามิน เอ ซะอีกนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็พบแล้วว่าคนที่นอกจากจะช่วยเรื่องผมเนาะ
อืม
ผิวหน้าเซลล์ผิวก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วยเมื่อได้รับ astaxanthin
และซูเปอร์วิตามิน อี อย่างโทโคทรีโนเหรอครับคุณหมอ
ใช่ ตัวนี้เองนะคะก็เป็นวิตามิน อี ซึ่งมีสาร antioxidant คือมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามิน อี ธรรมดาถึง หกสิบ เท่า
โอ้
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ใส่ควบคู่ไปกับ astaxanthin เพราะฉะนั้นในร่างกายของเราก็จะดีขึ้นมีอนุมูลอิสระน้อยลงนะคะ
ครับ สิ่งที่เห็นหลังจากที่ทานทุกวันมันจะมีกระบวนการยังไงบ้าง
โดยมากเนี่ยคนไข้ก็จะบอกว่าผมร่วงน้อยลงก่อน
ครับ
โดยมากเนี่ยหนึ่งเดือนหรือประมาณรับประทานไป สามสิบ วันเนี่ย
ครับ
ผมก็จะรู้สึกได้ว่าผมร่วงน้อยลง แต่ว่าผมเกิดใหม่ก็อาจต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงนะคะ
ครับ
โดยมากเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนอยู่ที่ประมาณ
อืม
สาม เดือนค่ะ
นะครับคุณหมอตอนนี้เชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปเนี่ยต้องมีปัญหาผมแน่นอนหรือว่าอยากให้ความกระจ่างมากขึ้นเกี่ยวกับผมอยากให้คุณหมอฝากหน่อยดีกว่าสำหรับคนที่ตอนนี้เป็นกังวลอยู่อยากได้ทางออกอยากจะฝากอะไรกับทุกคนที่ดูอยู่ครับ
คือจริงๆเรื่องของผมเนี่ยเป็นเรื่องที่อยากจะให้ทุกคนเริ่มดูแลตั้งแต่เริ่มต้น คือถ้าเริ่มมีปัญหาผมร่วงผิดปกติ เริ่มดูจากอาการที่เมื่อสักครู่นี้เราแนะนำกันไป เริ่มผมร่วงมากผิดปกติ ผมร่วงระหว่างวัน อันนั้นอย่านิ่งนอนใจ อยากจะให้เริ่มดูแลตัวเองนะคะ ถ้ายังไม่มีเวลาเข้ามาพบแพทย์ก็สามารถเริ่มดูแลตัวเองได้จากการรับประทานวิตามิน แล้วก็การปรับปรุงคุณภาพชีวิตเบื้องต้นนอนหลับพักผ่อนดูแลสุขภาพนะคะ แต่ถ้ายังไม่ดีขึ้นยังมีปัญหาผมร่วงผมบางต่อเนื่อง ก็แนะนำว่าให้เข้ามาพบคุณหมอหรือพบแพทย์ผิวหนัง ที่เชี่ยวชาญเรื่องของเส้นผม ซึ่งจะทำให้การวินิจฉัยที่ถูกต้องแล้วก็ให้การรักษาที่ถูกต้องตามมาค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะให้ประโยชน์กับหลายๆคนที่ search แล้วก็สนใจเรื่องของปัญหาผมนะครับ อยากจะบอกว่าวันนี้ครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษ Bevita นะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะไม่มีโปรโมชั่นดีขนาดนี้ แต่คุณดูคลิปมาถึงจุดนี้แล้ว เรามีราคาพิเศษให้ครับ Bevita สาม กระปุกนะครับ ปกติราคากระปุกละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่คราวนี้เราให้ สาม กระปุกทานต่อเนื่องไปเลย สาม เดือน เดือนแรกนะครับผมหยุดร่วง เดือนที่สอง ผมกลับมาเกิดใหม่ เดือนที่สาม ผมแข็งแรงหนาแน่นมากขึ้นนะครับ Bevita ปกติ สาม กระปุกนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่วันนี้ สำหรับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ เรามีโปรโมชั่นพิเศษครับ เหลือเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสเปิดใจลอง Bevita ดูนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าอาหารผมหรือวิตามินผมเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นอกจากนั้นแล้ว Bevita เองนะครับ เราอยากจะให้คำตอบให้ความช่วยเหลือกับทุกคนที่ติดตามแล้วก็อยากได้ความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับเส้นผม ดังนั้นสามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญของเราได้ผ่านทาง ไลน์ at Bevita ขอย้ำ at Bevita B E V I T A ครับ และหมอโบนัสเองบางทีก็จะมาร่วมแจมตอบคำถามให้กับทุกคนด้วยนะครับ